เออถึงสักทีสิพวก ถึงแล้ว
เออใช่คิดเหมือนกันเลย
จะว่าไปเนี่ย เราได้รับงานมาให้เรามาสืบเรื่องบ้าๆอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วเนี่ย
อืมดูเหมือนว่าหัวหน้าเราจะบอกว่าว่าบ้านหลังนี้มันจะมีพวกเออเขาเรียกว่าไอ้ค้ายาใช่ไหม
ค้ายาเหรอ
ไอ้พวกค้าแป้ง
เฮ้ยฉันนี่ละเซ็งเซ็งชิบหายเลยกับไอ้เรื่องบ้าๆแบบนี้
เออ
ก็ต้องตามดูว่าว่ามันเป็นพวกไหนอ่ะ
เอาเถอะนะอ่า นั่นสิเฮ้
ว่าไงพวก
ว่าไง อ่า อ่าหวัดดี
มาเถอะ เฮ้ยไป
อ่าหวัดดี โอเคนำหน้ากันเถอะ เออระวังตัวด้วยข้างในอาจจะมีพวกตัวแปลกๆอยู่ข้างในอยู่ก็ได้
ไม่เป็นไรสงสัยเจ้าหน้าที่คงมาเคลียร์แล้วล่ะ
หรือเปล่านะ
ดูจากรอยกระสุนเนี่ย
โอ้โห
ฉันเดาได้เลยว่าไอ้พวกนี้น่าจะเดือดน่าดู
เออเห็นละ
คิดว่างั้นไหม
อืมคิดเหมือนกันเลย คิดเหมือนกันเลยว่าพวกนั้นน่าจะมีพวกแบบไม่อากงอาก้าก็ปืนอ่ะอย่างไงก็คือมีปืนอยู่ดีอ่ะ
น่าจะเป็นบ้านที่โคตรอันตราย
คิดเหมือนกันเลย
โอ้ เฮ้ยเพื่อน มาดูนี่สิ
อ้าว
รู้สึกเราจะเจอแจ็คพอตแล้วล่ะ
เออ นั่นสิ
อืม ไอ้นี่มันจะไปไหนวะเนี่ย เหมือนจะเตรียมขน
อืมนั่นสิ
ขนกล่องขึ้นรถนะ ฉันไม่ค่อยมั่นใจว่าในกล่องนั้นมันมีอะไร
อ่า คิดเหมือนกันเลยแต่ว่าว่าเราควรที่จะเรียกหน่วยกู้ระเบิดก่อนไหมเผื่อว่าแบบมันน่าจะมีพวกระเบิดแอบแฝงเผื่อแบบ ชัดๆเคยไปเจอข้อมูลข่าวสารข้อหนึ่งอยู่นะว่าแม่งมีพวกป้าอะไรก็ไม่รู้แม่งวางระเบิดแถวๆกล่องระเบิดเออยาดื่มเงินด้วย เพื่อเพื่อจะได้แบบไม่ให้มีใครมาขโมยต่อ
อืม น่าจะเป็นประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ
ก็ต้องระวังกันหน่อยแล้วล่ะ
อืม
ว่าไงเดี๋ยวพวกนายก็ช่วย
ถือว่าอันตราย อ่าใช่
เรียกหน่วยเก็บกู้ระเบิดมาด้วยกันแล้วกันนะ เดี๋ยวพวกฉันจะสำรวจแถวๆนี้อีกสักพักหนึ่ง
อืมเห็นด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยนาย ฉันว่าไอ้รถประเภทแบบนี้มันน่าจะเตรียมไปที่ไหนสักที่หนึ่งแน่ๆเลยว่ะ
อ่า นั่นสิ
แต่ก็
เอแต่
แต่เราก็ ขัดขวางมาได้ทัน
อืม
เพราะว่าพวกนั้นก็มองแล้ว
ใช่ ฉันคิดว่านะอ่ะฮะมันน่าจะใช้แผนแบบไอ้ลมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ สลับรถไปสลับรถมาเคยเจออยู่นะ
เฮ้ย น่าจะประมาณนั้นว่ะเพื่อน แต่ดูจากรถแล้วเนี่ย
เออ
ฉันว่ามันใช้คนละสี
แต่นี่คือ เออ นั่นสิ
ก็ดูจากสีรถแล้วเนี่ย
เออ
มันน่าจะเตรียมสลับ ในตอน อ่า ในการหลบหนีอะไรอย่างนี้
เอ่อตอนหลบหนี เออใช่ใช่ใช่
อีกคันหนึ่งไม่มีของแต่อีกคันหนึ่งมีของ
อืมนั่นสิ
ก็น่าจะประมาณนั้น แต่ดูปืนนี่สิพวก
เออ
ไอ้ปืนนี่มัน โอ้โห น่าจะ
อืม
เป็นยี่ห้อ
มีฐานะพอสมควรอยู่นะเนี่ย
ยี่ห้อน่าจะโอเคอะ ฐานะน่าจะดีอะ
อืม มีฐานะ นั้นแสดงว่าศพไอ้คนนี้ก็คือ น่าจะเป็นพวกแบบ ถ้าในฐานะของทางการทหารคงน่าจะเป็นพวกระดับแบบ พอสมควรอยู่นะไม่ใช่แบบแบบไปตอไปจอไปจอยอ่ะไอ้พวกแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ก็น่าจะประมาณนั้น
พอสมควรอยู่
ขึ้นไปดูข้างบนบ้านกันดีกว่า
พอสมควรอยู่ ใช่ ใช่
เฮ้ย ข้างในบ้านก็มีอีกว่ะ
ใช่
รู้สึกไอ้พวกนี้น่าจะทำการใหญ่
ระวังด้วยนะอาจจะมีระเบิดอยู่ข้างในสักป่องหนึ่งเลยก็ได้บันเทิงเลยล่ะ
แต่ ถ้านายบอกว่า อุ้ย
โว้
ถ้านายบอกว่าระวังระเบิดเหรอ ฉันว่าไอ้กระจกนี่ตอนที่บุกเข้ามานี่ก็น่าจะโดนไปคนละสองสามเม็ดแล้วล่ะ
โห นั่นสิ สิ
ถ้าทางพวกเรานี้น่าจะเอาหนักเอาการเลยเว้ย เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้ฝ่ายเราเก็บ
อ่า
เก็บไปพิสูจน์เป็นหลักฐานก่อนก็ได้
โอเค
โห รอยกระสุนนี่ ฉันเดาได้เลยว่า
นะ
น่าจะยิงกันหนักอะ
อ่า
แล้วพวกมันไปไหนกันแล้ววะ
เห็น เห็นเหมือนกัน น่าจะมีแบบอารมณ์เหมือนฉันคิดว่านะน่าจะแบบบางส่วนมันน่าจะเห็นหายไปหมดแล้วบางส่วน ก่อนอะหรือไม่งั้นก็คือก่อนที่จะมาก็
ก็
ก็พอรู้ว่ามีตำรวจมาก็หนีไปละ
งั้นก็ต้องขึ้นไปดูข้างบนก่อน
ถือว่าโชคดีของมันไป
บางส่วนอาจจะอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้
นั้นก็ ก็เตรียม standby ไว้ก่อนเลยเผื่อเผื่องานงอก เตรียม standby ก่อนเลย
ฉันว่าก็เห็นด้วยว่ะ มา
อันนี้
อยู่หลังฉันไว้
โอเค คิดเหมือนกันเลย
เอานะ
เดี๋ยวผมดูหลังให้
สาม สองหนึ่งไป
มา สองหนึ่ง ไปซ้ายขวา
เฮ้ยเอา
โอเค เคลียร์
เรามา เรามาช้าเกิน พวกเราจัดการไปหมดแล้ว แต่ในห้องเนี่ย เฮ้ย ดูดิ
อืม
แม่งมีวัตถุระเบิดไวไฟอยู่ตรงด้านนู้นด้วย ก็แสดงว่าเป็นอย่างที่นายพูดก็ถูกนี่วะ
เออ
ก็ถูกอยู่
เออก็ควรระวังอยู่เหมือนกันนะ เออ
เออว่ะ ไอ้พวกนี้มันคิดแผนเอาไว้ล่วงหน้าไว้แล้ว
อ่า
ว่าถ้าเกิดใครได้ยาของมันไปเนี่ย ก็น่าจะหนักอยู่
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวใจเพื่อน็เราระวังไว้ด้วยส่วนหนึ่ง
ก ก็พอเดาได้อยู่นะว่าแม่งจะทำอะไรอยู่อ่ะใครแม่งเสือกกวนตีนตีนก็เต็มตัวรับระเบิดใครไอ้นี่นี่ก็โชคดีกันไป
แต่ว่านะไอชุด
ใครตรงไปตรงมาก็โชคดีกันไป
ไอชุดนี่เหมือนมันจะใส่เป็นชุดพนักงานส่งของก็เหมือนว่าตบตาเจ้าหน้าที่ไปอีกได้อีกส่วนหนึ่ง
อ่า เห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยอย่างยิ่ง
ก็แสดงว่าไอ้พวกนี้มันฉลาดถึงขั้นต้องปลอมตัวเพื่อหลบตาเจ้าหน้าที่ในการขนย้าย ก็หมายความว่าน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
อ่า นั่นสิ
แต่ก็
เออ ดูท่าทางจะใหญ่พอควรอยู่นะเนี่ย
ก็น่าจะประมาณนั้น
แบบเราไม่ควรจะยุ่งอ่ะ
นายมั่นใจเหรอว่าไม่ควรที่จะยุ่ง
อืม
แต่เขาส่งเรามาให้มาสืบเรื่องนี้นะ
<laughs> ใครจะไปรู้ล่ะอ่าอาจจะไม่แน่ อาจจะไม่แน่แค่แค่เราแค่อารมณ์เหมือนว่าว่าแบบแสดงงานอ่ะ แค่อาจจะแสดงงานก็ได้ ใครใครจะไปรู้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
รู้ล่ะ
ไปไปดูห้องอื่นต่อ
โอเคเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวดูสิ เฮ้ยห้องนี้เคลียร์ ระวังระวังโต๊ะ
โอเค
เดี๋ยวโอ
ไม่มี
เคเคลียร์
เฮ้ยแต่ห้องนี้แจ็คพอตว่ะ
โอเคเคลียร์ โอ้ย
เชี่ย
เจ็ดเท่มีไอ้พวก
นี่มัน
โตๆด้วยเว้ย
มันทำการเตรียมอาวุธกันแล้วอะ
โอ้โหเออนั่นสิ
ก็หมายความว่าไอ้พวกนี้น่าจะ เตรียมแผนรับมือเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
มันถึงได้วางอาวุธเอาไว้
แต่ประเด็นก็คือแต่ประเด็นก็คือเราฟ้าฟ้าฟ้าผ่ามันก่อนก่อนที่จะจะใช้อาวุธหนักสินะ
ฟ้าผ่าเหรอ แต่มันโดนฟ้าผ่าก่อน
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่มันใช้ Desert Eagle เพื่อยิงตัวเองตายเหรอ
น่าจะใช่อ่ะ ถือว่าค่อนข้างแบบว่าแบบว่าองค์กรใหญ่นะเนี่ย
น่าจะ
แบบมีแสดงว่ามีลูกน้องน้องแบบกล้าตายจริงๆอ่ะ
น่าจะ มีการเสียสละ ของตัวเอง โอ้ไอ้นี่มัน
โอ้
ไอ้ศพนี้ อื้อหือ
อืม โหสภาพ
สงสัยน่าจะพลีชีพตัวเอง โดยการให้เพื่อน
อืม
ยิงตัวเอง
ยิงเลย
ยิงอีกคนแล้วก็ยิงตัวเองตายตาม
จะเปิดประตูนะครับ
แต่ฉันว่า Desert Eagle มันน่าจะทำร้ายได้หนักขนาดนี้เท่าที่ดูมาเหมือนหัวมันกระสุนเจาะเข้าไปแค่ส่วนเดียว
เคลียร์ ก็ พออ่านอ่านประวัติปืนอยู่นะปืนนี้ไม่
วัดว่าปืนยังไง
นี่มันยิงทะลุกำแพงได้ กำแพงอ่อนได้
ทะลุได้ด้วยเหรอ
อ่า อ่า
อืม
จุดจุดห้าศูนย์นะไม่ใช่ไม่ใช่เก้ามม
จุดห้าศูนย์เหรอ
ห้าศูนย์ไม่ใช่เก้ามม
อืม
อืม
เฮ้ย ฉันว่าเดี๋ยวจะรวบรวม
อุ้ย
สิ่งของที่เป็นไปได้เอากลับไปตรวจสอบดูหน่อยก็แล้วกันว่าอะไรที่จะเป็นไปได้บ้างที่เราจะเอากลับไปได้
คิด อืม อืม
เดี๋ยวส่วนที่เหลือ
คิดเหมือนกันเลย
เราก็ให้เพื่อนเราค่อยทยอย ขนย้ายแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน เอากลับไปแล้วก็พร้อมกับเอาศพไปชันสูตรพิสูจน์พลิกศพต่อ
อ่า
แล้วก
อ่าโอ็เค
ฉันว่าบ้านหลังเนี้ยนะก็ไม่แน่อาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังในการซื้อขายในการครั้งนี้ก็ได้
อ่า
แล้วก็ค่อยตามสืบไปที่เหลือ
เห็นด้วยเหมือน กัน
ในห้องน้ำก็
จะเปิดประตูนะ
ไม่มีอะไร
อืม
โอเค
จะเปิดประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อีกข้างหนึ่งไหน
โอ้โห ดูนี่ดิอะไรเนี่ย
โอ้ยมันมีประตูกลด้วยเหรอพวก
โอ้โห เหมือนแบบกะไว้เปิดไว้ยิงนู่นนี่นั่นได้โชคดีนะเนี่ยตำรวจอ่ะ
ฉัน ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้วว่าบ้านเนี้ยมันน่าจะมีอะไรที่พิเศษอยู่
นี่
ก็น่าอย่างที่ฉันว่าแหละมันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังในการซื้อขายในในบ้านหลังนี้
คิดเหมือนกันเลย อ่า
ฉันว่าเราไปดูข้างบนกันหน่อยดีกว่า
ระวังเออระวังตัวด้วยจุดห้าศูนย์ไม่ไม่ใช่เรื่องตลก
พร้อมนะ
แต่เดี๋ยวพร้อมนะ
ไป อ่ะ ไม่มี
เคลียร์ โอเค
เหมือนไม่มีใครแต่ฉันว่าไอ้ประตูเนี่ยเปิดได้หรือเปล่าวะ
อ่า ระวังนะ
ไป
ปึ๊บ เฮ้ย
โล่ง
เคลียร์
ห้องหาอะไรวะเนี่ย
อ่า ห้องอะไรเนี่ยเหมือนห้องนี้เป็นห้องแบบเอาไว้จับพวกเออ อะไรเขาเรียกว่าวะ ค้าแกงกะหรี่หรือจับค้าทาสหรือเปล่านะ
น่าน่าน่าจะประมาณนั้นนะ มันมีห้องใต้หลังคาด้วยไงมันก็เลยอาจจะดูเป็นอะไรที่พิเศษนิดนึง
อืมส่วนห้องนี้น่าจะเป็นห้องแบบเอาไว้เฝ้าแบบไม่ให้พวก พวกคนที่โดนจับมาไอ้นี่ก็ได้ เฮ้ย
ทำนองนั้นนั่นแหละพวก
น่ากลัวนะเนี่ย
ฉันว่านะไอ้พวกนี้น่าจะใหญ่น่าดู
เออ อืม
แต่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว
นั่นสิ
จะเก็บ ไอ้กระเป๋านี้ ไปที่
อ่า
ฐานเราศูนย์บัญชาการเรากันหน่อยดีกว่า
อ่า โอเคคิดเหมือนกันเลย
เดี๋ยวส่วนที่เหลือเพื่อนเราเดี๋ยวค่อยทยอยเก็บกวาดแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ปิดบ้านหลังนี้เอาไว้ปิดตายห้ามใครเข้าออก
อ่า อืม เผื่อว่าอาจจะมีแบบไอ้นู่นนั่นก็ได้
เดี๋ยวฉันว่า เดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอีก
อืม เราควรที่จะไม่ค่อยสำรวจมากดีกว่านะฉันคิดว่าแม่งแถวนี้อาจจะมีแบบ เหยียบอะไรนู่นนั่นแล้วระเบิดตู้มตู้มหลักฐานหายก็อย่าดีกว่าอย่าไปสำรวจมาก
นายก็อย่าไปคิดอย่างนั้นสิ เดี๋ยวจะให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยคอย
อ่า
ตรวจตาอยู่แถวๆนี้ไว้ให้มากที่สุด
อืม
เดี๋ยวเราว่าเราเอาของไปไว้ที่ศูนย์บัญชาการเราหน่อยดีกว่า
ใช่ละ อืมโอเค
เฮ้ย
เอ้ย
นายคิดเหมือนกับเราไหมว่าไอ้บ้านหลังเนี้ย
ก็
ถ้าเกิดเราตามสืบและแกะรอยมันเจอเนี่ย
อ่า
เราว่าเราจะไปเจอใครวะ
เอาเป็นว่าว่าว่าเรื่องบางเรื่องเรื่องฉันก็คงไม่อยากจะตอบมากกว่าเหมือนกันนะ มันก็ดูมีความเสี่ยงอยู่พอประมาณอะทำอาชีพแบบนี้
ได้คิดว่ามันเสี่ยงไหม
อืม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
อืม หมู่บ้านเล็กๆอย่างนี้ ทำไมถึงมีแหล่งกบดานได้มิดได้ถึงขนาดนี้
นั่นสิ
เฮ้ยฉันนี่ละเบื่อกับไอ้พวกเรื่องแบบนี้ซะเหลือเกิน
เออ แอด เออ ก็นะทำงานแบบนี้เอ๊ะแม่งมีความเสี่ยงหลายรูปแบบตั้งแต่เพื่อนแทงหลังยังยังโดนสไนใส่สอยก็มีเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ เฮ้ย เอาล่ะเพื่อนเดี๋ยวพวกเรา
อ่า
จะกลับไปก่อน เดี๋ยวจะให้พวกนาย
อ่าโอเค
เก็บ
อ่า
ของแล้วก็เอาไปตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์
อืมใช่
ทุกๆอย่าง แล้วก็เดี๋ยวให้
อืม
เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้ระเบิดมาเก็บกู้ในส่วนที่มันสำคัญเอาออกจากพื้นที่ ด้วยก็แล้วกันนะ
อืมใช่ระวังด้วยนะกันนะคุณคุณตคุณตำรวจข้างในในนั้นอ่ะอาจจะมีแบบจับอะไรนิดจับอะไรหน่อยระเบิดแน่ๆระวังหน่อยแล้วกัน
โอเคเพื่อนเราน่าจะ รับทราบเอาไว้แล้วล่ะ
โอเค เราจะรับทราบละเอาละ
แล้วว่าเรากลับกันดีกว่าปะ
เอาละ ใช่ถอยทัพก่อนดีกว่า
เดี๋ยวฉันว่า ฉันกลับไปครั้งนี้ก็อาจจะ
อ่า
ตรวจสอบไอ้ของที่เราเก็บมาด้วยหน่อยจะดีกว่า
ใช่ นี่คือเออนี่คือเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจระวังตัวด้วยเฮ้ยเรากำลังเก็บกู้ระเบิดเกิดชั้นชั้นข้างล่างครับผม เฮ้ย เชี่ยระเบิดอืม โอเคกำลังจะเก็บกู้นะครับผม ติด อืม แอบใช้ยากอยู่นะเนี่ย อืม โอเค เฮ้เรียบร้อยแล้ว เอา โอเคเฮ้เฮ้ตอนนี้ระเบิดถูกเก็บกู้แล้วเอาไปบอกคนข้างบนเลยเลยว่าว่าข้างบนอ่ะแม่งอันนี้ปลอดภัยปลอดภัยละ ฮะโอเค เฮ้ย อืม
ใช่ใครขี้ขาดวะ เขาเรียกว่ามีความคิดตั้งหาก
มาละ
ขนาดไอตอนที่ฉัน ขึ้นไปค้นบ้านของนายอะฉันยังเห็นสภาพอยู่เลยว่า มันอนาถมากเลย นายจะบอกหรือว่าไม่บอก
เฮ้อ
<laughs> นายนายคิดว่าฉันกลัวมันแค่ปืนเหรอนะนายรู้ไหมว่าแถวนั้นน่ะเขามีปืนกันทุกคน